นำซี้นแห้ง หอมหัวแดง และพริกเอาไปอบรวมกันนะคะ ต้มน้ำปลาแดกนี่แหละค่ะ น้ำปลาแดก บ่ต้องใส่ปลาแดกหลายนะคะ เพราะว่าเนื้อเฮามันนัวแล้วค่ะ เพราะว่าเนื้อแห้งนี่เขาเจ้าปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีรสแซ่บแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอยากกินป่นซื่อๆ ค่ะ เคยกินตั้งแต่สมัยน้อยๆ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พากิน ญาดกันกินว่าซั้นค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ แต่เนื้อสมัยแต่กี้เนื้อแห้งบ่แม่นแผ่นน้อยจั่งซี้เด้อค่ะ <laughs> บ่แพงปานใด ตอนสองตอน หรือว่าหมดครัวนี่ประมาณ 10 กว่าคนนี่ล่ะค่ะ พากันกินหมดบ้านได้ แต่ว่าน้ำป่นนี่ โอ้ย เหลียวเห็นฮอดหน้าเจ้าของปานกระจกเอาโลด <laughs> เพราะว่าลูกหลาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่หาปลาตัวเดียวป่น หรือว่าป่นซี้นแห้งจั่งซี้ล่ะค่ะ ได้กินป่นทุกมื้อทุกมื้อ แต่ก็บ่เบื่อดอกค่ะ เพราะว่ามันแซ่บ น้อยคักสิจะได้กินเนื้อแห้งนะคะ ก็คือตอนบ่สำบาย ป่วยนะคะ ก็จะได้กินซี้นแห้งจั่งซี้ล่ะค่ะ ปิ้งให้กินกับข้าวร้อนๆ โอ้ย แซ่บคักแซ่บแน่ เว้ามายายต่ายก็คิดฮอดผู้เฒ่า อยากให้เพิ่นอยู่นำโดนๆ เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าผู้ใดดอก อ้าว มันสินอกเรื่องไปแล้ว <laughs> คิดพ้อป่นแล้วคิดฮอดผู้เฒ่าสมัยเก่า คิดฮอดเจ้าของป่นแล้วใส่น้ำหลายๆ เอาค่ะ ได้บักพริกมาก็เอามาตำนะคะ ตำพริกหอมที่เฮาเผาหว่างหั้นล่ะค่ะ ตำลงไปรวมกันนะคะ ที่เผาหว่างหั้นล่ะจ้า นี่ล่ะค่ะ เฮาก็ตำ ตำ ตำรวมกัน พอแหลกจักหน่อย ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ต้องเอาแหลกหลาย บ่ต้องเอาละเอียด ให้มันได้หย่ำนำ เฮาก็เอาเนื้อแห้งที่เฮาฝานไว้นี่ล่ะค่ะ เอาลงไปตำยั่ว ยั่ว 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 ให้มันพอแตกๆ จักหน่อยนะคะ ตำให้มันแตกจักหน่อย แตกออกจากกันจักหน่อย เนื้อมันจั่งสิผุยๆ ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะ บัดนี้ยายต่ายสิบ่เฮ็ดหลายปานใดดอก เพราะว่ากินบ่หลายคน สองคน นี่ล่ะค่ะ โอ้ย หน้าตาออกมาแล้ว คิดพ้อสมัยแต่กี้เด้ บ่ข้นจั่งซี้เด้อค่ะ ใสโต่งโหล่งปาน จักสิเปรียบเทียบว่าจั่งใด ผู้ลางคนก็ปานน้ำล้างบาตร <laughs> บาตรละ ปานน้ำ นี่ล่ะค่ะ ใสเห็นฮอดหน้าเจ้าของลอยอยู่ในถ้วยป่น มื้อใดก็ได้ คิดฮอด คิดฮอด มาเด้อ กินข้าวบัดตานี้ แซ่บเด้ตานี้ มากินข้าวนำกัน มาแซ่บนำกันค่ะ โอ้ย แซ่บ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  บ่ต้องปรุงรสอิหยังเลยนะคะ ผงชูรสยายต่ายก็บ่ใส่ โรยหน้าด้วยผักต้นหอมนี่ล่ะค่ะ ส่ำนี้ มีส่ำนี้ <laughs> ผักกับแกล้มก็อยู่ในตู้เย็นนะคะ มีบักแตงโมกับบักม่วง หอมจักหน่อย แล้วก็บักพริก อ้าว พ้อกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ฝากกดไลก์ กดติดตาม ให้ยายต่ายน้องดนแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ